ถ่ายแล้วลูก
สวัสดีครับวันนี้พี่เสือจะมาเล่นแม่อยากดับเพลิงกับนี่ ก็มีสาดแล้วก็ พริกคือพี่เจ้าพริก อุ้ย
เอาอันไหนก่อน
ขอเดี๋ยวก่อนนะน้อง ก่อนนะน้อง
เอาอันไหนก่อนลูก อยากจะสอนน้องอันไหนก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวจะสอน เออนะ สมุด ให้เดี๋ยวให้พี่เสือเลือกก่อนนะครับ
เสือจะเอาเล่มไหนลูก
อืมเอาเล่ม
ติ๊กตอก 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 คิดกัน
เล่มนี้
อ่า เป็นเล่มนี้เนาะ อืม อ่ะ เก็บสองอันนั้นก่อน
เออจะเป็นอะไรต้องบอกให้ดี ครับคือ ดึงนักดับเพลิง
ไหนมันทำอะไรกันบ้าง
มันมีเขาอยู่บนห้องพักแล้วเขาเปิดประตูแหกบนนี้ แล้วนักดับเพลิงเขามาช่วยเต็มเต็มตำรวจก็มี น้ำอยู่นี้ แล้วดับเพลิงคนนี้ถือของทำไม
ต้องไปทุบกระจกช่วยคนลงมาหรือเปล่า
แต่ก็ไม่รู้นะ
ไหนมีคนติดอยู่บนตึกหรือเปล่า
มีคนคนนี้คนนี้
ติดอยู่บนตึกใช่ไหม ตึกตึกเป็นอะไรอ่ะ
ใช่ ตึกเขาไฟไหม้แล้วครับ
ตึกไฟไหม้ อ๋อ รถวิวออกมาไหม
มานี่รถดับเพลิง
รถดับเพลิงมาด้วย มีรถอะไรอีก
และตำรวจ
ครับ
ก็รถพยาบาล
อืม ภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะ
เนอร์ พอลี่ค่ะไฟอยู่ถั่ว อันนี้อันนี้สนใจไม่ได้จะรู้จัก
Ambulance
เอรูเลน
นะ ไหนทำอะไรกันบ้าง ต้องทำยังไงไฟไหม้ต้องทำยังไง
เอา นี้
อะไรอ่ะ
น้ำ
น้ำ อ๋อ ฉีดน้ำเหรอ โอ้ หมามันขวางทางอยู่อ่ะ ฉีดหมาตายแล้วมั้งอ่ะ
มายังไม่ตาย
อะไร
มามามาเปียก
อ๋อ หมามันเปียกเหรอ อ่ะเราฉีด ฉีดน้ำแล้วทำยังไงต่อ
น้องสาวขอเอาไฟมาอยู่ตรงนี้
อืม
คนนี้เขาถือดีทำไมอะครับ
หืม
คนนี้เขาถือดีทำไมอะครับ
ประกาศไงลูก ประกาศให้คนมาทางนี้นะ หลบออกไปก่อนนะ อะไรอย่างเงี้ย
มาทางนี้มาทางนี้ก่อน
อืม
วิศวะเธอวัด บอกสว่าทางนู้น ไฟไหม้ น้ำเลย ไฟไหม้เสร็จมีไฟไหม้มาตรงนี้ ไฟตรงนู้น
ปิละปอปิละปอปิละปอ
วีวอ
อ้าวเหรอไม่ใช่ปิละปอปิละปอเหรอ
ถ้าพี่ปถ้าพี่ปอปอปาสอนแน่
เหรอ
สมุนนี้จบแล้ว
อ่าจบแล้วอ่านจบแล้ว
จบแล้วก็ยังมีนี่ฮอตทูเฟอร์เธอ
อ่ะ
นี่
มีตัวอะไรมั่ง
มีหมา
หมาภาษาอังกฤษว่าอะไร
ดอก
อ่ะมีอะไรอีก
อ้าวอันนี้อยู่ตรงนี้จังเลย
รถอะไรอ่ะ
แท็กเตอร์
รถแทรกเตอร์อ่ะแล้ว
แท็กเตอร์ไปไถนา
เอารถเตอร์ไปไถนาตรงโน้น
แต่แต่จะไปทุ่งนากับลุงบุ๊กแล้วแล้ว ได้ขี่แท็กเตอร์กับ ปู่ด้วย
โอ้เหรอ
แต่ว่าวานแล้ว นานมาแล้วเดินจะไปบ้านตา
อืม
แต่ตาบอกว่าเดินไม่ไหวแล้ว
อืม อ่ะเร็วต่อเร็วมีอะไรบ้าง
พี่กระต่ายมา
ก็ต่ายภาษาอังกฤษว่าอะไร
และบิด
rabbit อะไรอีกมีตัวอะไรอีก
ฮอต
horse คืออะไร
หมา
horse คือตัวอะไรม้าอ่ะมีตัวอะไรอีก
อูวะ
วัวภาษาอังกฤษว่าอะไร
เออ
อะไร
ข้าว
อ่าครับมีตัวอะไรอีก
ดอก
ครับ
อุ้ยแปะ เนี่ยแล้วสไม่รู้จัก
แพะไง
แพ้แต่แพ้
เออไม่ใช่เออแพะ
แต่แพ้ แต่แพ้ แต่ปูแต่แพ้แต่แพ้จะไป ขายแล้ว
อืม ใครเอาแพะไปขาย
ปู
เหรอ
เต่า
เต่าภาษาอังกฤษว่าอะไร
เออ turtle
เก่งมากมีตัวอะไรอีก
chicken
ครับ
chicken
ครับ
นี่ฮ่าอ้วน
อ้วนอ้วนเหรอ
ท้องใหญ่เลย
เหรอเขามีตัวอะไรอีก
แล้วก็คน
อืม
คนตกปลา
ครับ มีตัวอะไรอีกในน้ำมีตัวอะไรอีก
แมว
แมวแมวอยู่ในน้ำด้วยเหรอ
ไม่
ในน้ำอ่ะในน้ำมีตัวอะไรอีก
เป็ด
ภาษาอังกฤษอ่ะ
ดัก อันนี้อะไรอ่ะ
เป็ดเหมือนกัน
เต่า
ครับ
turtle
ครับ
เออ
เป็ดไง
ไม่ภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษว่าอะไรเป็ดอ่ะ
duck
ครับ แกะไหนแกะหาแกะเจอไหม
อืม
ภาษาอังกฤษว่าอะไรแกะ
ชีพ
ครับ แพะ แพะภาษาอังกฤษว่าอะไร
แพะ ไหนอะแพะ
นู่นไง อยู่ข้างๆหมา
เออ
แพะภาษาอังกฤษว่าอะไร
ไม่รู้จักอะครับ
goat
โกด
ครับ หมดยังเนี่ย
หมดแล้ว
หมดแล้ว ไป จบยัง
นี่อ่ะอุ้ย
เอายังยังยังมีอีก มีอีก มีอีก อีกเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ก็จะจบแล้วนะน้องๆ
นะ
เหลืออีกเรื่องนึงที่จะเล่านิทานให้น้องๆฟังแล้ว
อ่า ครับ อ่ะ เล่ามา
แล้วก็มี พี่หมูไม่พ่อหมูแล้วก็พี่หมู แล้วก็แม่หมู
ก็เบบีอ่ะ
เบบีนี่เบบี
อืม
ก็จะจะได้น้องแล้วแต่ป๊าป๊ายังไม่กลับเลย
อืม อ่ะ มีอะไรอีก
แล้วก็มีรถ
เอาเอาเอา ครอบครัวนี้เขาทำอะไรกันเนี่ย
เขากินข้าวกัน
อ่ะมีอะไรบ้าง มีอะไรให้กินบ้าง
มี เออ มีแตงโมมีสตรอเบอรี่มีเต่า
ครับ
เต่ากินไม่ได้
ครับ แต่กินไม่ได้ มีตัวอะไรอีก
แล้วก็หอยทากหอยทากก็กินไม่ได้
หอยทากภาษาอังกฤษว่าอะไร
เออรู้สึกว่า อันนี้ทอดโช
ครับ
ตัวแนว
ครับ ตัวอะไรอีก
แล้วก็ อู้อู้ตัวนี้ฉันไม่รู้จัก
เบิร์ดไง
เบิร์ด
นกอ่ะ
อ้าวทำไมเบิร์ดมีหางอะ
เอามีสิ เบิร์ดก็มีหางดิ
เบิร์ดเขาไม่มีหาง
นั่นเหรอ
อ้าวแล้วแล้วปีกมันอยู่ไหนอะ
งูอยู่ตรงนั้นแหละ
เนี่ย
เน่อนั่นแหละใช่ อ่ะมีตัวอะไรอีก
ผีเสื้อ
ผีเสื้อภาษาอังกฤษว่าอะไร
butterfly
เก่งมากครับ มามีตัวอะไรอีก
เชอรี่
เชอร์รี่ครับ
เชอรี่เป็นของกิน
ครับ
เอาไว้ข้างหลังไว้ก่อน
อืม มีอะไรอีก
ลูกว่าอยากกินเชอรี่อยากกินเชอรี่
อ๋อ
ลูกต้องกินข้าวก่อน
อืม ไม่เอาไม่เอาไม่กินไม่กิน
ใช่ อยากกินเชอรี่อย่างเดียวเดี๋ยวก็ปวดท้อง
อืม อ่ะมีอะไรอีกลูก ยังไม่หมดนะ มีอะไรอีก
แล้วก็เป็ดกาบกาบอาบน้ำในคลองตากระจ่องแนมอเหาะแลคอเอาปล่อยปูปลากาบกาบ
<laughs> อ่ามีตัวอะไรอีก นั่นน่ะ มีอะไรอีก สลัดผักใช่ไหม ต้องกินผักนะอ่ะ
จบแล้ว
จบแล้ว
ก็นี่นิทานพี่ออคิโอ
เอาพินอคคิโออีกเหรอ อ่ะ เล่าให้น้องๆฟังสิ
โอ้เราไม่เป็นอ่ะ
เป็นสิอ่ะเปิดอ่ะเปิดอ่ะพินอคคิโอดิ
เฮ้ย
เปิดพินอคคิโอเหรอ
ชายแก่เจ้าเพียงเที่ยวเป็นหุ่นกระบอกแต่ปอด
อ่าหุ่นกระบอกทำยังไง
อืมสอนเราไม่เป็นอ่ะ
หุ่นกระบอกหุ่นกระบอกนี้ชื่อว่า
เพียงออกคิโอ
พินอคคิโอมันเป็นหุ่นกระบอกที่ เด
เดินได้วิ่งได้
ินได้วิ่งได้พูดได้ใช่ไหมอ่ะจากนั้น
ได้ แอนนี่ไปเที่ยวแล้ว
อันนี้ไปเที่ยวอีกแล้วใช่ไหมชายแก่ส่งให้ไปเรียนแต่ว่าพินอคคิโอไปเที่ยวใช่ไหมครับ อ่ะไปเที่ยวที่ไหนเนี่ย
ดูการ์ตูน
ไปดูการ์ตูนเหมือนใคร
เหมือนแม่ น้องสาวสาวไม่อยากดูการ์ตูนแล้ว
จริงนะเออครับ
น้องสาวอยากดูข่าว
อืม
ดูหนัง
อืม
เล่นเกม
อืม
แล้วก็ ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปสอนน้องๆใช่ไหมอ่ะ อ่ะต่อไป
เจ้าวายร้าย เขาเข้ามาตังไปหมดอย่างสิ่งนั้น มันใจร้าย
โอ้ เอาตังค์ไปหมดเลยใช่ไหม อ่ะแล้วพี่
อย่าอย่าไปคนเดียว
อ๋ออย่าไปไหนคนเดียวเนาะอ่ะแล้วไง
ก็เจอนางฟ้าจมูกเยอะแค่นี้
ทำไมจมูกถึงยาวอ่ะ
ก็พี่เอาเคี้ยวพูดโกหกอะ
อืมอ่ะแล้วไงต่อ
แล้วพี่ก็พูดความจริงแล้วน้องก็จิกจิกจิกให้สั้นลง
อ่าจมูกสั้นลงแล้วใช่ไหมแล้วยังไงต่อ
ไปเที่ยวอีกแล้ว
ไปเที่ยวอีกแล้วโอ้ไปเที่ยวอีกแล้ว
ไปเล่น ไปเที่ยวอีกแล้ว
อืม
แม่ก็กลัวอันเนี้ย
ไม่ต้องกลัวหรอก
โอ้โหอันเนี้ยมันน่ากลัว
อืมเอาไปเที่ยวอีกแล้วแล้วยังไงต่อ
ตกน้ำ
ตกน้ำใช่ไหมแล้วยังไงต่อ
ว่ายน้ำ
ว่ายน้ำไป
ตัวเบาเดินวาวานกินพอดี
อืม เห็นปลาวาฬกินพอดีแล้วยังไงต่อ
แล้วชายแก่ก็มาช่วย
แล้วชายแก่ก็มาช่วยใช่ไหม
ออกจากปาก ได้
เราจะปากปลาวาฬได้แล้วยังไงต่อ
มี อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข
ใช่ไหมครับ โอเค
แม่ตัวอยากทำอ่ะ
อืมเดี๋ยววันหยุดก่อนเดี๋ยวทำเนาะ จะปั้นหุ่นพินอคคิโอเหรอ อืม
แล้วก็ชายแก่ด้วย
ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเนาะค่อยมาสอนน้องๆปั้นหุ่นพินอคคิโอกับหุ่นชายแก่ใช่ไหมโดยใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง
ใช้สีน้ำ
อ่าใช้สีน้ำแล้วก็ แป้งเนาะ
แป้ง
โอเคถ้างั้นคลิปนี้ยังไงดีแค่นี้ก่อนไหม
แล้ว ขอ เอ้ยยัง
เอายังเหรอเอาอะไรอีกอะ
ต้องรีวิวของมาฝากด้วยหนึ่งสิบบาทนะคะ ได้หนึ่งคะแนน
อ่ะบ๊ายบายหรือยัง เจอกันคลิปหน้า
เดี๋ยว
เจอกันคลิปหน้า
อย่าเพิ่ง
เอาอย่าเพิ่งโอเค ไม่ยอมยังไม่ยอม
นี่
อะไรอีกอะ
สมุดเรื่องนี้ให้คุณพ่อคุณแม่ไปเปิด หน้านี้ให้ทำเอง อย่าช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำนะ เพราะว่ามันมันจะยากนิดหน่อยนะคะเอาวะหนึ่งสองสามนะ บ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อย่าลืมติดตามนะ
ติดตามช่องพี่เสือด้วยนะครับขอลาไปก่อนแค่นี้ครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ครับ